ทุกคน มีใครเห็นโพสต์พี่ก้องมั่ง มันซึ้งมากเลยอ่ะ มันดีมาก คือแบบ ไม่รู้ว่าจะ อะไรไม่รู้ว่าทำไม วันนี้พี่ก้องถึงโพสต์หรือว่า มันเป็นวันเกิดของปาย โพสต์ถึงน้องทั้งสองคนใน Facebook อะที่พูดถึงน้องเกี่ยวกับการที่แบบ เดินเส้นทางนี้แล้วก็เกี่ยวกับการที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องแยกกัน พี่ก้องเขาก็เหมือนเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยที่จะแยกกันไปเติบโตกลัวมันจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ย แยกกันไปเจริญเติบโตของน้อง แล้วก็ ไม่คิดว่า น้องจะตัดสินใจแยกทางแยกกันแบบนั้นแยกกันทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นน้องก็ ตูมมากอะ คือแบบฮอตมากอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าน้องทั้งสองคนจะตัดสินใจแยก ประกาศแยกแต่สุดท้ายแล้วพอน้องแยก น้องก็ยังเลือก มาจับมือกันเหมือนเดิม ไม่ได้แยกออกไป เติบโตใครเติบโตเรา แยกออก ก็ยัง แยกไปแล้วก็ยังกลับมาจับมือกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ เป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนแบบประมาณว่าแยกกันแล้วสุดท้ายก็ยังกลับมาจับมือกัน พี่ก้องยังใช้คำว่า ถ้าเป็นแบบนี้ลุยกันยาวๆเลยวัยรุ่น สุดท้ายยังไง พวกเองก็ยังมีพี่เสมอ คือมันดีอ่ะ มันดีมากอ่ะมันแบบอะไร พี่ก้องมีอะไรจะบอกไหม พี่ก้องมีอะไรจะบอกไหมเนี่ย เอาละมโน แล้วก็เฮียสุทินทุกคนวันนี้ใครทันมั่งเฮียสุทินไลฟ์ เฮียสุทินพูดถึงสองแสบจ้าพูดถึงไอ้ดื้อ คือแบบ เล่นคอนอะไรอย่างเงี้ยน้องเต็มที่มากเฮียปลื้มมากแล้วเฮีย ทุ่มสุดตัว แล้วก็เฮียก็พูดบอก กลับห้องอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะพักผ่อนแทนที่จะอะไรอย่างงี้ ยังเล่นหยอกกัน ปกติเฮียจะไม่พูดอะไรแบบนี้นะทุกคน ยังไล่หยอกกันอยู่เลย วิ่งไล่หยอกกันเล่นกัน อะไร อะไรก่อน อะไรกันจ้า เฮียน่ารักมาก พูดถึงน้องๆ น่ารักอ่ะทุกคน อะไรเนี่ย ฉันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ คือแบบ แค่แบบอะไร โพสพี่ก้องแล้วเฮียสุทินไลฟ์ น่ารักอะ่ะ เอาอีกแล้ว มันติดปากอะทุกคน แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ไปแล้ว
พูดตรงนี้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ถึงอนาคต ผมไม่มีวันทิ้งคนนี้แน่นอน ครอบครัวนกพ่อกับแม่จะบอกประจำว่ายังไงก็ช่างอย่าทิ้งไปยังไงก็ช่าง อย่าเลิกคบกันนะ
เวลาทุกข์ใจหรือว่าทุกเรื่องอื่นปายก็จะยืนอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าเกิดปัญหาหรือเรื่องอะไร
ครับ
แรมก็เห็นว่าน้องต้องเดินทางกลับเลย ก็เลย เอ้ย ไม่ได้ส่งหลังร้านเพราะหลังร้านคนเยอะ ก็ไปที่โรงแรมไปส่งที่โรงแรม ไปส่งที่โรงแรมแทนที่เหนื่อยจะรีบอาบน้ำจะต้องนั่น ยังเล่นกันยังหยอกกันอยู่นั่นแหละ แล้ว ค่อยอาบน้ำอาบท่ากลับ โอ้ยอมจริงๆนะ ถ้าโดนเขาขึ้นมา ถ้าโดนเขาขึ้นมานอนแล้วเนี่ย จ้องหน้าผมเลย <laughs> นี่อารมณ์ไหนวะเนี่ยนอนแบบทำหน้าอย่างเงี้ย แต่เขาถอดเสื้อไง จ้องตาจ้องตา เชื่อไหมผมจ้องตาเขาไม่ได้เลย ผมเขินผมอาย ผมจ้องตาไม่ได้จนเธอโดนบอกโอ้จะมาเขินมาอายอะไรกันเขาว่าอย่างงี้ อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน มันก็ยังเขินกันอยู่เนาะ แล้วสรุปแล้วรูปไม่ได้หรอกไอ้รูปจ้องตากันอะคลิปเขาแบบไอ้ดื้อเป็นคนถ่ายเนี่ยเขาก็นอน แต่คนตั้งนอนอะแล้วก็มือเท้าหน้าสบตากันสบตาไม่ได้ครับ ใครอะแต่เขาน่าจะอัดคลิปไว้ดูแหละ โอ้ยเล่นอะไรกันวะยังว่าอยู่ แต่เห็นเขาอยู่กันอะเขาแบบเขามาหาเราเขามีความสุขอะสบายใจไว้ มันเป็นอะไรที่มัน เป็นพลังที่บริสุทธิ์จริงๆนะ ผมยินดีทำให้ครับยิน4 ปีคุณเชื่อไหม คือไม่ได้จับโน้ตบุ๊กไม่ได้จับคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่ได้จับ น้อยมากที่จับปากกาครับ จับปากกานี่น้อยมากเลย แล้วลายมือเรามันเป็นอย่างเงี้ย บางทียังเขียนถูกเขียนผิดเลยแบบเฮ้ย คือสมองพอแล้วยิ่งป่วยอีกอ้าวกว่าจะกลับคืนมาได้ เขียนหนังสือบางทีเขียนผิดรู้นะว่าเขียนผิดเอ้าแล้วเขียนไปทำไม แล้วพอเห็นลายมือตัวเองก็ พาตาดีกันเหลือเกินเนาะ เข้าไปแคปมาเข้าไปนั่นมากัน โอ้อยากอายดิไอ้ดื้อ แต่ยังดีที่ก็ยังดีใจนะที่น้องอ่านออก ที่เขียนอวยพรวันเกิดให้น้องน้องอ่านออกผมก็ดีใจนะครับ ยังดีใจที่น้องอ่านออกไง ก็ขำตัวเองเหมือนกันนะ โอ้อยากอายลายมือตัวเอง